สถานะบล็อกปิดกั้นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้นะคะ เขายังต้องการคุณนะ คือมันมีความผูกพันยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้คิดถึงคุณตลอดนะคะ แล้วก็ในบางเคสเขายังส่องคุณเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าบล็อกปิดกั้นแบบส่องกันไม่ได้เนี่ย ออมว่าเขามีแนวโน้มสูงที่อยากที่จะกลับมา take action เพื่อที่จะเคลียร์ใจกับคุณ เคลียร์ใจในส่วนที่เป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆขึ้นมานะคะ
พลังงานหลักที่ขึ้น
มีไพ่ชาวกันนะคะ มีไพ่ชาวกุมภ์นะคะ มีไพ่ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็ไพ่ชาวธาตุไฟเนี่ยมีไพ่คู่ขึ้นด้วยนะคะ King และ Queen of Wands นะคะของพวกคุณบ่งบอกว่า
พลังงานหลัก
พวกคุณมีแรงดึงดูดต่อกัน มีความคิดถึง มีความผูกพัน มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีต่อกันนะคะ แต่ออมไม่แน่ใจว่าพวกคุณข้องเกี่ยวกันเรื่องงาน เรื่องเรียนไหมนะคะ แต่ออมมองว่าเป็นความรู้สึกที่ผูกพันกันทางใจ แล้วก็มีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ แต่ว่าน่าจะเงียบๆกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ถูกพักเบรก ถูก pause หรือว่ามันมีความนิ่งๆเงียบๆเกิดขึ้น แต่ยังผูกพันกัน แล้วก็ยังมีพลังงานในเชิงแบบคิดถึงอยู่นะคะ ยังคิดถึงยังผูกพันยังรอนะคะ ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้น ออมว่าพวกคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่สมมตินะ ไปสนอกสนใจเรื่องของตัวเองกันมากกว่าก็ได้ แม้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยดูทรงจะไม่ได้ผูกมัดอะไรกัน เป็นความสัมพันธ์โฉบไปโฉบมาชิลๆกันนะคะแต่ว่ามันก็อาจจะมีความสบายใจในกันและกันบางอย่างนะคะ เช่นสบายใจที่ต่างคนต่างได้โฟกัสการงาน สบายใจที่ต่างคนต่างมีแรงดึงดูดต่อกันยังสนใจกันนะ แต่ว่าพวกเราเป็นอิสระจากกันนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้ผูกมัดอะไรกัน แล้วก็ต่างคนต่างมัวแต่สนใจงานสนใจเรื่องของตัวเอง แล้วก็เลยสบายใจในทิศทางนั้นก็ได้นะคะ มันเลยออกแนวมี safe zone กันนะคะ มี safe zone นะคะเขาเรียกอะไรต่างคนต่างอยู่อยู่ใครอยู่มันนะ ต่างคนต่างอยู่อยู่ใครอยู่มันมี safe zone นะคะ หรือเป็นพวก introvert โลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ย ออมเลยมองว่าพวกคุณเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ในเชิงกั๊กนะ ชิลๆโฉบไปโฉบมานะคะ ร่วมงานกันหรือว่าเรียนด้วยกันหรือว่ามีแรงดึงดูดต่อกันค่อนข้างมาก แต่แค่กักๆกันไว้นะคะ ไม่ได้มีสถานะไม่ได้มีอะไร แล้วก็ค่อนข้างที่จะอยู่ใครอยู่มันสูงพอสมควรแต่ความรู้สึกหรือความผูกพันค่อนข้างมากนะคะ ที่มีให้กันนะ ถ้าพลังงานหลักตรงนี้ตรง 60% นะคะ ไปต่อได้เลยนะ พลังงานหลักตรงนี้นะคะ แล้วก็ลัคนาราศีเนี่ยบอกไปแล้วที่เราจะไปเช็คกันว่าแล้วเขาจะกลับมาหาคุณไหมสถานะบล็อกปิดกั้นธาตุลมนะคะอนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ
ก่อน
เดี๋ยววันที่ 8 เมษายน 2025 นะคะ จะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ คนโสดใช้จุดเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรัก คนมีคู่มีแฟนใช้จุดเพื่อปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น
มัน
นะคะ เป็นพุทธคุณสายขาว 100% นะคะ อิงกับบุญกรรมของเราและคู่กรณี ถ้าจุดแบบคนโสดก็อิงกับบุญกรรมของเรา เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะมีของอะไรไม่ดีมาเข้าตัวเรา ไม่มีเด็ดขาด เพราะไม่ใช่สายดำ ไม่ใช่สายเทานะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์มันจึง แล้วแต่ว่าบุญทำกรรมแต่งตัวเรากับเขาหรือของเราเนี่ยเอ้ยมันเป็นยังไงนะเอาเป็นว่าเป็นพลังงานในการเสริมเป็นการหนุนนะคะอันนี้คือแล้วแต่ความเชื่อใครไม่เชื่อปล่อยผ่านได้เลยนั้นสนใจหลังบ้านหลังไมค์ได้นะคะหรือว่าแอปเขียวตรงนี้ได้เลยถามว่านะคะเขาจะกลับมาหาคุณไหมสำหรับสถานะบล็อกปิดกั้นธาตุลมนะออมมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองค่อนข้างที่จะ ยังต้องการ connection นี้นะ แม้ว่าสถานการณ์นี้มีการใช้อารมณ์กันอยู่เหมือนกันนะคะ การหงุดหงิดการฉุนเฉียวการหึงหวงมีภาวะอะไรบางอย่างที่แบบรีบๆเร่งๆด่วนตัดสินใจนะคะมีการไฟกันทางความคิดหรือคำพูดเถียงกันหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่เอาว่าเขาดูยังต้องการ connection นี้นะคะยังต้องการที่จะไปต่อ หรือว่าต้องการรักษา connection นี้เนื่องจากอะไรเอาไม่แน่ใจพวกคุณมีภาระอะไรด้วยกันไหมอะในบางคู่เนี่ยสมมุตินะเป็นม่ายมีลูกติดก็คือมีลูกด้วยกันใช่ไหมแล้วมันก็ แยกย้ายกันไปอะไรเงี้ยแล้วก็เลยต้องช่วยกันเลี้ยงลูกอยู่มีภาระ เรื่องลูกเรื่องเต้าก็ได้คือเป็นม่ายมีลูกติดด้วยกันนะหรือในบางเคสพวกคุณเนี่ยมีหนี้สินมีภาระอะไรบางอย่างหรือมันฟันฝ่าอุปสรรคอะไรมาแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังต้องการ connection นี้ก็ได้อันนี้อาจจะเป็นทางฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็ได้นะความรู้สึกตรงนี้นะ แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์ที่มันมีอุปสรรคกันเนี่ย นะคะภาระหน้าที่ลูกเต้าลูกติดนะคะหรือว่าการที่พวกเราฟันฝ่าอะไรด้วยกันมามันเลยทำให้ตัวเขาเองอาจจะนะคะต้องใช้ว่าอาจจะก่อนนะ อาจจะอยากมาเคลียร์ใจนะคะมาเคลียร์กับคุณในปมประเด็นต่างๆใบปิดเป็น Knight of Wands นั่นแปลว่าเขายังต้องการที่จะไปไปมามาในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะแล้วออมความเชื่อว่าในบางเคสเขาส่องตลอดด้วยอ่ะเนี่ย มีการสืบส่องเรื่องของคุณอยู่ตลอดเลยหรือว่าเอาคุณออกจากหัวยังไม่ได้นะคะแม้ว่าจะบล็อกปิดกั้นกันไปพลังงานเนี่ยดูไม่ได้แย่แต่ออมถามว่าแล้วพวกคุณบล็อกกันทำไม นะคะมีไพ่กรกฎพฤหัสธนูมีนขึ้นมานะคะพวกคุณบล็อกกันทำไมอาจจะไฟกันทะเลาะกันนะคะมีความแตกต่างระหว่างกันมีความไม่ยอมกันเกิดขึ้นนะคะหรือความสัมพันธ์เนี้ยมีคนยุ่งเยอะแยะเป็นอุปสรรค นะไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างการทะเลาะกันคนยุ่งเยอะแยะการที่พวกคุณสับสนวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้แหละนะเรื่องเงินเรื่องทองนะคะก็เป็นไปได้นะแล้วมันก็เลยทำให้เกิดเป็นคำพูดก็ได้เนี่ยคำพูดที่ไม่ดีการประชดประชันนะคะหรือมีปัญหามือที่3เข้าแทรกอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยทำให้มีการจับผิดนะคะมีการตัดสินคาดโทษจับผิด นะคะอะไรกันบางอย่างนะคะตัดสินกัน ด้วยเรื่องการเงินเอาเข้ามาตัดสินความสัมพันธ์นี้ทำให้เจ็บๆกันไปนะหรือมีคำพูดคำจาการประชดประชันอะไรอย่างเงี้ยปัญหามือที่3อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะก็เลยทำให้ไอ้ความไม่ยอมกันนั้นความแตกต่างกันนั้นเนี่ยแหละ นะก่อเกิดให้เป็นพลังงานที่ไม่ดีอะไรบางอย่างต่อกันนะคะก็เลยมีการบล็อกปิดกั้นกันไปอ่ะเพราะฉะนั้นนำฟันธงให้อีกทีว่าตกลงพวกคุณจะได้กลับมาหากันใช่ไหมบล็อกปิดกั้นธาตุลม The Strength ชาวสิงห์ Queen of Pentacles นะคะ Six of Pentacles Five of Swords อู้ The Tower ชาววันอังคารพิจิกเมษ The Sun ชาววันอาทิตย์ ลูกนะคะ เป็นตัวที่จะทำให้พวกคุณนั้นยังไงก็หนีกันไปไม่พ้นก็ได้นะคะ หรือภาวะที่พวกคุณมีชื่อเสียงกัน บางทีการเป็นคนในสื่อที่มีชื่อเสียงเป็นดาราอาจจะยังต้องกลับมานะคะ หากันในเรื่องงานเรื่องเงินก็ได้นะคะ แต่ในบางเคสเนี่ยไพ่บอกว่าพวกคุณอาจจะกลับมาดูแล take care อะไรกันบางอย่าง ใช้หนี้ใช้สินหรือดูแล take care อะไรกันบางอย่างแล้วก็ตีแล้วก็แบบมีปัญหากันอีกนะ เพราะนั้นเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นการ move on เป็นวงกลม หรือว่าความสัมพันธ์รักๆเลิกๆหรือเปล่านะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย เดี๋ยวกลับมาดูจะจริงจังมั่นคงกันได้ ดูแล take care กันเปย์กันหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็มีปัญหากันอีกนะคะด้วยทิฐิมานะการเอาชนะนะคะ หรือว่ามันจะมักจะมีอารมณ์ร้อนๆ หรือว่าสถานการณ์โป๊ะแตกปี๊ดแตกวีนแตกเกิดขึ้นนะเพราะนั้นมีโอกาสค่ะจะได้กลับมายิ่งถ้ามีลูกด้วยกันอะสูงนะถ้ามีหนี้สินค้าขายด้วยกันทรัพย์สินสิ่งมีค่ามรดกอะไรบางอย่างด้วยกันได้กลับมาแน่แต่จะมีปัญหากันอีกนะคะ หรือเป็นการกลับมาเพื่อเคลียร์อย่างที่บอกก็ได้นะเคลียร์อะไรบางอย่างให้มันจบไปอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขารู้ตัวดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่
เรามาดูข้อความ
แต่เขาก็ยังต้องการคุณนะแม้เขาจะรู้ตัวดีว่าเขาทำอะไรอยู่เขาก็ยังต้องการ แล้วก็เขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลยนะคะ แต่เขามองว่าพวกเราอาจจะยังเด็กเกินไปไหมอายุยังน้อย หรือวุฒิภาวะในความรักยังน้อยทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้น และเขาได้ซ่อนตัวตนที่แท้จริงกับคุณด้วยนะ ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ แล้วเขาบอกว่าเขารู้ตัวดีว่าเขาทำให้อะไรอะไรยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะคะ เหมือนเขาก็แอบรู้สึกรู้ว่าตัวเองผิดอะไรด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุลมทุกคนขอให้เคลียร์กันได้